อยากเป็นเหมือนเวเนซุเอลาให้เลือกเพื่อไทย วันนี้เรามาถอดบทเรียนจากเวเนซุเอลากันหน่อยละกันนะครับ เวเนซุเอลาเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมัน ทั้งๆที่ควรจะเป็นประเทศที่ร่ำรวยมั่งคั่งจนน่าอิจฉา แต่จากการบริหารที่ผิดพลาดของผู้นำประเทศกลับทำให้เศรษฐกิจของเวเนซุเอลาเนี่ยดำดิ่งจนประชาชนทั้งประเทศต้องอดอยาก มันเกิดอะไรขึ้นกับเวเนซุเอลากันนะ ในตอนนั้นนายฮูโกชาเวสเข้ามามีอำนาจเป็นประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาซึ่งการที่เขาดำรงตำแหน่งอย่างยาวนานถึง 14 ปีนี้ได้ก็ด้วยวิธีการคลาสสิกที่สร้างความนิยมในหมู่ประชาชน นั่นก็คือการออกนโยบายประชานิยมต่างๆ ทั้งลดราคาน้ำมัน ซึ่งตอนนั้นราคาน้ำมันในเวเนซุเอลาขายกันเพียงลิตรละ 30 สตางค์เท่านั้น นอกจากนั้นยังควบคุมราคาสินค้า จนราคาขายเนี่ยถูกกว่าราคาต้นทุนทำให้ผู้ผลิตภายในประเทศพากันเจ๊งเลิกกิจการกันจนหมด สุดท้ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นก็ต้องนำเข้าจากต่างประเทศเกือบทั้งหมด แต่คนในประเทศเนี่ยกลับรู้สึกพอใจเพราะได้ใช้สินค้าราคาถูกค่าครองชีพต่ำโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าระเบิดเวลาได้เริ่มนับถอยหลังแล้ว ซึ่งการกระทำแบบนี้ต้องใช้เงินอย่างมหาศาลทำให้ต้องใช้เงินทุนสำรองของประเทศไปจนหมดในช่วงแรกที่ราคาน้ำมันดีๆมันก็ไม่เห็นปัญหาอะไรแต่หลังจากปี 2014 เป็นต้นมาราคาน้ำมันตกลงอย่างหนักทำให้ชักหน้าไม่ถึงหลังแทนที่จะแก้ไขปัญหารัฐบาลกลับพิมพ์เงินขึ้นมาใช้เพิ่มโดยอ้างว่าได้ผูกค่าเงินกับเงินดิจิตอลที่สร้างขึ้นมาเองคุ้นๆกันไหมครับวิธีการเนี้ยสุดท้ายเงินที่พิมพ์ขึ้นมาเพิ่มอย่างมหาศาลก็เริ่มไร้ค่าทำให้เกิดวิกฤตเงินเฟ้ออย่างรุนแรง จากปกติราคากาแฟแก้วละ50 บาทกลับพุ่งสูงขึ้นไปถึงแก้วละ 6,000 บาทเลยทีเดียว ของกินของใช้ในประเทศก็ขาดแคลนเพราะรัฐบาลไม่มีเงินพอที่จะไปนำเข้าสินค้าประชาชนเลยอดอยากถึงกับเกิดจลาจลแย่งชิงอาหารกันเลยทีเดียวจนถึงวันนี้เวเนซุเอลายังไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้อีกเลยทั้งๆที่เป็นประเทศที่มีน้ำมันอยู่อย่างมหาศาลสิ่งที่เกิดขึ้นกับเวเนซุเอลาแท้จริงแล้วมันเกิดจากความโลภอยากมีอำนาจของนักการเมืองมันทำให้อดคิดไม่ได้จริงๆถึงนโยบายการนำเงินชาติมาถลุงเพื่ออำนาจของตนเองยังไม่สนใจเลยว่าผลที่ตามมาจะเป็นยังไงของพรรคการเมืองบางพรรคเมื่อเราถอดบทเรียนจากเวเนซุเอลามาแล้วก็ลองเทียบกับข้อความข้างต้นที่ว่าอยากเป็นเหมือนเวเนซุเอลาให้เลือกเพื่อไทย จริงเท็จยังไงก็ลองคิดดูนะครับ
ห้ามใส่เสื้อโลโก้พรรคไปเลือกตั้ง เสี่ยงจำคุก 6 เดือน ปรับไม่เกิน 10,000 บาท